บทกวีชีวิตของนักมวยที่ชื่อ ดวงดาวน้อย ลูกทรายกองดิน นักสู้ผู้สร้างอนาคตด้วยหัวใจของวิชาชีพมวยไทย ท่ามกลางพื้นแผ่นดินที่มันเต็มไปด้วยความลำบาก ความเล้นแค้น ความยากจน มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาท่ามกลางเม็ดเหงื่อ และสายเลือดของนักสู้ เพราะเขาไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่เหมือนใคร ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มั่งคั่ง แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่คนทั้งโลกไม่มี นั่นคือหัวใจนักสู้ ที่มันแปรเปลี่ยนเป็นความอดทน และความฝันราคาแพง นั่นคือวิชาชีพมวยไทย มันคือใบเบิกทางสำคัญ ที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศ ได้รู้จักคำว่าดวงดาวน้อย ลูกทรายกองดิน นักสู้ผู้เลือกเส้นทางวิชาชีพ นักสู้ผู้เลือกเส้นทางมวยไทย เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากก้าวเล็กๆ บนความทรงจำที่เต็มเปี่ยม แปรเปลี่ยนเป็นจากพื้นดิน สู่ก้าวแรก บนผืนผ้าใบแห่งศักดิ์ศรี เขาล้มแล้วลุกมานับครั้งไม่ถ้วน ทุกบาดแผล ทุกความเจ็บปวด กลายเป็นบทเรียนราคาแพง ที่สอนให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เพราะคำว่ามวยไทย ไม่ใช่เพียงศิลปะของการต่อสู้เท่านั้น แต่มันคือครูที่คอยสอนสั่ง ให้รู้จักวินัย รู้จักความอดทน และรู้จักในคำว่าคว้าความฝันด้วยสองมือ และหนึ่งหัวใจของนักสู้ จึงได้ถือกำเนิดเป็นดวงดาวน้อย ลูกทรายกองดิน ใช้หัวใจเป็นแรงขับเคลื่อน ใช้แม่ไม้มวยไทย เป็นเส้นทางนำพา และใช้ความเพียรพยายาม เป็นสะพานก้าวข้ามทุกขวากหนาม เขายืนหยัดฝึกซ้อมมวยไทย ตั้งแต่แสงแรกของวัน จนถึงยามค่ำคืนที่ทุกคนหลับใหล ทุกหยาดเหงื่อที่ร่วงโรยไป มันคือหลักฐานสำคัญของการต่อสู้ที่ไม่มีวันท้อถอยของดวงดาวน้อย ลูกทรายกองดิน เพราะกาลเวลาพิสูจน์คนจึงได้เห็นว่าจากเด็กหญิงธรรมดาในวันนั้นที่ก้าวขึ้นมาต่อสู้ บนผืนผ้าใบแห่งศักดิ์ศรี วันนี้เขากลายเป็นนักสู้บนเวทีที่มีผู้คนจดจำ